เดือนมีนาคมนี้คู่ครองเป็นเหมือน ATM ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในด้านการเงินของท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นะคะ ดาวอังคารลอยอยู่ในเรือนการเงินของท่านค่ะ ดาวอังคารดวงนี้มาจากเรือนวินาศและเรือนปัตตนินะคะ หมายถึงสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ ท่านมีเกณฑ์ของการเจอคู่ในลักษณะที่แบบคู่สายเปย์นะคะ หรือว่าเป็น ATM ที่ดีในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ค่ะ สามารถที่จะขออะไรก็รีบขอได้นะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ ในขณะที่ดาวการเงินของท่านค่ะ ดาวการเงินของท่านคือดาวพุธ ดาวพุธคือเลข4นะคะ ในช่วงวันที่1จนถึงวันที่16มีนาค่ะ ดาวการเงินดวงนี้อยู่ในเรือนลาภะ ถือว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ มีเกณฑ์ของการได้เงินเข้ามา มีเกณฑ์ของการที่หมุนเงินได้อยู่ค่ะ ไม่ได้ขาดมืออะไร แต่ว่าเดี๋ยวพอหลังจากวันที่16มีนาไปค่ะ ดาวการเงินของท่าน ดาวพุธนะคะ จะยกย้ายเข้าสู่เรือนกัมมะนะคะ ก็คือถอยหลังค่ะ ถอยหลังเข้าสู่เรือนกัมมะ หมายถึงท่านมีเกณฑ์ของการเสียเงินไปกับการลงทุนด้านการงาน หรือเสียเงินไปกับญาติผู้ใหญ่ โดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่ฝั่งพ่อนะคะ แต่ว่าในด้านของการเงินก็ถือว่ายังพอที่จะหมุนได้ค่ะ แต่หากมีการตกลงเจรจาอะไรในด้านเกี่ยวข้องกับการเงินต่างๆนะคะ มันจะเป็นลักษณะที่ว่าเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบสักนิดนึงค่ะต่อมาในด้านของการงานนะคะ ดาวการงานของท่านนะคะ คือดาวราหูค่ะ ซึ่งในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ ดาวราหูยังคงอยู่ในเรือนลาภะนะคะ ในขณะที่ดาว ลาภะมากุมลัคนาหรือราศีของท่านนะคะ ถือว่าได้ตำแหน่งที่ดีค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าในส่วนของการงานของท่านเรือนการงานเนาะ มีดาวเสาร์มาลอยอยู่ในเรือนการงานด้วย ดาวเสาร์คือเลข7นะคะ หมายถึงว่างานของท่านยังคงถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ แต่จะต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ ต้องอาศัยความอดทนนิดนึงค่ะ เพราะดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความอดทนและความละเอียดรอบคอบ และการที่ดาวเสาร์มาลอยอยู่ในเรือนการงานเลยหมายถึงว่างานที่ท่านทำต้องอาศัยความละเอียดเป็นพิเศษ แล้วก็จะมีความของการที่ต้องเหนื่อยสักนิดนึงค่ะ ถึงจะดี แต่ว่าหากงานใดๆที่มีปัญหาอยู่จะสามารถคลี่คลายนะคะ ปัญหาต่างๆไปได้ หรือว่าเกณฑ์ของการที่ถ้าท่านเจอปัญหาอยู่เนาะ เขาเรียกว่าปัญหาจะมาเป็นลาภของท่านค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังนิดนึงนะคะ หลังจากวันที่ 16 มีนาในด้านของการงานนะคะ หลัง 16 มีนา ให้ระวังเกณฑ์ของการมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานค่ะ หรือเกณฑ์มีปากเสียงกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ในเรื่องของการงาน ต่อมาในด้านคู่ค่ะ ดาวคู่ของท่านคือดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารคือเลข3ซึ่งในเดือนมีนาคมนี้ ดาวอังคารดวงนี้รออยู่ในเรือนการเงินนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีสำหรับท่านที่มีคู่และท่านที่โสดเลย อย่างที่บอกนะคะสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ เป็นช่วงที่คู่จะค่อนข้างเปย์ท่านดีค่ะ หรือว่าเป็นช่วงของการที่ขออะไรก็จะของ่ายนะคะ มีเกณฑ์ที่คู่จะเป็น ATM ที่ดีได้ ส่วนสำหรับท่านที่โสดนะคะ ท่านมีเกณฑ์เจอคนสายเปย์นะคะ เข้ามาชอบพอเข้ามาขายขนมจีบค่ะ อาจจะมีเกณฑ์ของการเจอคนกระเป๋าหนักนะคะ เข้ามาช่วยเหลือหรือว่าเข้ามาอุปถัมภ์ค่ะ